สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในช่วงของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นเป็นไพ่อัศวินถือไม้ อัศวินถือไม้นะครับ เป็น passion เป็นความรู้สึก มีการพัฒนา มีการเติบโต อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดผลลัพธ์ผลดี และตอบรับตอบโจทย์ไปในทิศทางที่มันเป็น success นะครับ ก็อยากจะบอกชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ มีโอกาสที่จะมีการเติบโต การพัฒนา และมีความมั่นคงขึ้นมาได้ และมีการที่จะมีความสำเร็จได้ด้วยเช่นกัน เพราะมีไพ่แบบนี้ หกไม้หกไม้เนี่ยหมายถึงความสำเร็จ หกไม้หมายถึงชัยชนะ หมายถึงสิ่งที่เรามี passion เนี่ยมันได้ถูกตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังอดทนรอคอยกับการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เราจะมีความสำเร็จและก็ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองเนาะ แต่ก็อยากจะบอกว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับเราต้องมีความแบบอดทนอดกลั้นบ้าง แล้วก็มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง มันถึงจะเกิดผลที่ดีกับตัวคุณนะครับ มีไพ่ใบนี้ The Temperance เกิดขึ้น The Temperance แปลว่าการเปลี่ยนแปลง The Temperance แปลว่าเราอาจจะต้องพยายามอารมณ์อร่วยกัน หรือพยายามที่จะต้องโฟกัสกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเอื้อไปในทางเดียวกันด้วย บางครั้งเขาอาจจะพร้อม บางครั้งเขาอาจจะไม่พร้อม บางครั้งเราอาจจะพร้อม บางครั้งเราอาจจะไม่พร้อมนะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะมีการสวนทางกันบ้าง มีความรู้สึกที่อาจจะยังไม่เต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าทำไมมันดูไม่มีการแบบพัฒนาหรือเติบโตบ้างอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างยังมีการเติบโต ยังมีการพัฒนา ยังมีการเปลี่ยนแปลง ยังมีผลลัพธ์ที่ดี ยังมีการตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้ เพียงแต่เราต้องให้เวลากับการเข้าใจการศึกษาการดูใจกันให้มาก แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ไพ่บอกนั่นเองเนาะ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยเราต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงเราอย่ายึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งเกินไปนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนานั่นเองนะครับ เช่นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าทุกอย่างต้องเหมือนเดิม จริงๆมันไม่เหมือน จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมตลอดไปนะครับ แต่มันก็จะสร้างความวิตกความกังวลให้กับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรอยู่ไม่น้อยไพ่เนี่ยอยากจะเตือนในเรื่องของความคิดของชาวมังกรนิดนึงนะครับ ว่าบางครั้งเราอาจจะคิดมากเกินไป บางทีเราอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆจนเกินไป ไพ่ใบเนี้ยเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยมันคือความรู้สึกแบบเพ้อฝันมโนอะกับความคิดน่ะนะครับเนาะมันก็บางครั้งเราก็มี sensitive เข้ามาบ้างบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรานั้นได้แบบเหมือนอ่า request ไปอะไรแบบเนี้ยทำไมเขาไม่ตอบรับในสิ่งที่เราเป็นเขาบอกว่าเขารักเราแต่ทำไมเขาดู action กับเราน้อยลงอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ตามจริงแล้วอะหลายครั้งเนี่ยนะครับมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเหมือนกันแต่ถ้าตัวเราเองอะนะครับพยายามโฟกัสให้ถูกจุดแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงอัศวินถือไม้แปลว่าบางทีเราก็ใจร้อนแต่ถ้าเราพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราต้องอารมณ์อร่วยกันนิดนึงแล้วก็พยายามสังเกตในการที่เราต้องแบบไม่ถามเขาแบบตรงๆบางทีเราก็อาจจะต้องแบบโยนหินถามทางบ้างเราอาจจะต้องแบบพยายามเข้าใจศึกษากันและกันให้มากกว่านี้นะครับอัศวินถือเหรียญบางครั้งก็ช้าไม่ได้ดั่งใจมันมีความรู้สึกเฟลนะครับ ไพ่บอกว่าบางทีมันก็มีความรู้สึกเฟลบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะดูช้าดูนิ่งบ้างเนาะมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะปกติอย่างที่บอกแหละว่ามันเหมือนแบบชักเขย่อบางฝ่ายก็มีความรู้สึกที่แบบมากเกินไปบางฝ่ายก็มีความรู้สึก passion น้อยเกินไปมันก็เลยทำให้บางครั้งอ่ะการที่เราจะปรับสมดุลให้มันจูนกันได้แบบเต็มเต็มรูปแบบอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมแต่ The Temperance มาแปลว่าถ้าเกิดคุณปรับได้ทุกอย่างมันจะโอเคทุกอย่างมันจะปลดล็อกได้นะครับมีไพ่ The Judgment เกิดขึ้น Judgment เนี่ยหมายถึงการหลุดพ้นและการปล่อยวางแปลว่าตัวเราเองอ่ะต้องหลุดพ้นต้องปล่อยวางมันถึงจะมีความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเองได้มันถึงจะมีการ recover ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมามีทุกอย่างที่เหมือนเดิมนะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The World The World เนี่ยหมายถึงไพ่ของการที่ตัวเราเองกับตัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในสู่สิ่งที่ดีกว่า transformation ในทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือมีบางสิ่งที่เราอาจจะปรับและจูนกันได้ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันมันอยู่ที่ตัวเราอะนะครับมีจุดเป้าหมายมีโกนะครับแล้วก็มีการแบบวางระยะ ทางที่ยาวไกลแค่ไหน คืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับเรียนรู้การพัฒนามากๆเลยนะครับคือเขาบอกกันว่าอืมยกตัวอย่างนิดนึงเนาะในการลงทุนเขาก็บอกว่าการลงทุนด้วยความรู้เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับความรักก็เหมือนกันนะถ้าเราลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับการเข้าใจการเรียนรู้การปรับให้มากการอารมณ์อร่วยให้มากแล้วเราจะประสบความสำเร็จถ้าใช่ไปต่อไม่ใช่เราก็แค่ ปล่อยแล้วก็พยายามอ่าเขาเรียกฟื้นฟูตัวเอง รู้อยู่นะครับว่าพูดง่ายแต่ทำยากแต่มันก็ต้องทำนะครับถ้าเรายื้อไปแบบไม่มีจุดหมายอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขถูกไหมเพราะบางครั้งเนี่ยเรายอมแลกกับความสุขของตัวเองนะครับบางคนสงสารเขา บางคนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อยังมี benefit กับเขา บางทีมีความรู้สึกที่อาจจะยังมีลูกกับเขา ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องกำทุกข์กำสุขเอาไว้ ทั้งที่ตามจริงเราเรามีโอกาสที่จะเป็นอิสระต่อใจของเราเองนะครับ ไม่ว่าคุณเลือกทางไหนน่ะนะครับหกไม้เนี่ยมันแปลว่ายังไงเราก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้ มันอยู่ที่ว่าเราอะกล้าไหมที่จะตัดสินใจในทางนั้นน่ะนะครับสองดาบบางทีเราลังเลอะนะครับกับความรู้สึกจนเกินไปเพราะเราเซนซิทีฟเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเกินไป แต่อย่างที่บอกนะว่าไพ่บอกแล้วว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างเราจะหลุดพ้นได้อะมันเหมือนกับไพ่ The Judgment เนี่ยใครที่ศึกษาไพ่ก็จะคงได้ยินว่า Judgment หมายถึงไพ่ของการปลดปล่อยก็จริง แต่มันก็คือไพ่ของการที่ตัวเราเองอะนะครับอาจจะยังเป็นเหมือนกับ คู่กรรมคู่เวรได้ด้วยบางครั้งอะเนาะอันนี้เราก็ต้องพยายามปล่อยวางแล้วเราจะได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมและบ่วงกรรมนั้นทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะกำลังจมอยู่กับความรู้สึกที่ยังมองไม่เห็นอนาคตหรือยังเนกาทีฟอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นให้เราพยายามปล่อยวางแล้วเราจะเป็นอิสระได้สำหรับใครที่ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่กล้า move on หรือยังไม่กล้าตัดสินใจแต่บางคนนะครับที่อาจจะยังมีปัญหาเล็กๆมีปัญหาที่เราอาจจะยังมีการปรับการเปลี่ยนแปลงได้มันก็ยังพอที่จะปรับและคืนดีกันได้นะครับถ้าตัวเราเองพร้อมที่จะเปิดใจและยอมรับกับความจริงได้นะอย่ามัวแต่ไปอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นอดีตจนเกินไปถ้าเรากล้าตัดสินใจเราก็จะเคลียร์พลังงานเราก็จะมีความสำเร็จเราก็จะมีการเริ่มต้นนะครับ เพียงแต่เราต้องให้เวลากับมันมากกว่านี้นะครับเพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันต้องให้เวลาอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงและชัวร์นะครับต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็เด็กถือเหรียญคือต้องเก็บเหล็กผสมน้อยต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ปรับแล้วก็เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมๆกันมันถึงจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เข้ากันได้ดีกว่านี้หรือมีความรู้สึกที่ทำให้ความรักนั้นกลับมาคืนดีกันได้แล้วก็มีไพ่คิงถือเหรียญมันจะค่อยๆเติบโตตามเลเวลสังเกตดูนะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นเด็กถือเหรียญอัศวินถือเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญโหมันไล่ตามเลเวลเลยแสดงว่าเราจะค่อยๆเติบโตค่อยๆมั่นคงขึ้นนะครับสุดท้ายเราก็จะได้ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นการตอบรับและตอบโจทย์ได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นชาวราศีมังกรลัคนามังกรยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นถ้าเราไม่จมอยู่กับความรู้สึกจนเกินไปถ้าเรากล้าตัดสินใจที่จะ move on หรือกล้าที่จะรักเขาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากกว่านี้นะครับโดยการที่เราต้องใช้เวลากับการอดทนรอคอยและหนักแน่นกับความรู้สึกของเราและเราจะมีผลลัพธ์ที่ดีได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ